พอลิตินคือสารอาหารธรรมชาติที่ครบองค์รวม Holistic Natural Nutrient เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนี้ครับเท่าที่ผมดูมายังไม่มีอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรนะครับ ที่มีสารอาหารมากเท่านี้และครบองค์รวมเท่ากับ Pollitin แล้วเพราะนั้นทั่วโลกจึงให้ Pollitin เป็น nutraceutical คำว่า nutraceutical แปลได้ว่าเป็นโภชนะเภสัชคำว่าโภชนะเภสัชหมายถึงว่า เป็นสารอาหารที่เป็นอาหารและสามารถนำไปใช้ แทนยาได้หมายความว่ายังไงหมายความว่าสารอาหารที่ครบองค์รวมเนี่ย สามารถที่จะนำไป ช่วยให้ร่างกายเสริมสร้างร่างกายอย่างเช่น สามารถนำไปสร้างเม็ดเลือดขาวต่างๆเพื่อดูแลร่างกายท่านได้เพราะฉะนั้นร่างกายของมนุษย์เราจะป่วยหรือไม่ป่วยเม็ดเลือดขาวเป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลร่างกายของเราเพราะฉะนั้นถ้าเม็ดเลือดขาวของเราครบดี พร้อมไม่ว่าจะเป็นสิ่งแปลกปลอมอะไรจัดการให้หมดไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสจัดการให้หมดเพราะนั้นเราต้องรักษาเม็ดเลือดขาวไว้โดยทาน Pollitin ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีมากนะครับ Pollitab หรือเราเรียกว่าสีเขียว นะครับ Pollitab เนี้ย เป็น Pollitin แต่ไม่ใช่ Pollitin อย่างเดียว เหมือนสีน้ำตาลเขาจะใส่วิตามินซีนะครับ B1 B3 B6 ลงไปด้วย เขาใส่เพิ่มมาทำไมครับเพราะว่าการที่ใส่เพิ่มเข้าไปนั้นจะมีผลทำให้การทำงานเพิ่มประสิทธิภาพของ Pollitin เพิ่มขึ้นอย่างเช่น จะมีผลเกี่ยวกับการดูแลระบบการสร้างกระดูกทำให้กระดูกเราแข็งแรงขึ้นเพราะนั้น มนุษย์เราเนี่ยอย่างที่บอก ปีหนึ่งจะทำลายกระดูกไป 20% สร้างใหม่ 20% เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สร้างกระดูกไม่ทันคนนั้นกระดูกพรุนเพราะนั้นเราก็ทาน Pollitab เอาไว้เพื่อทำให้กระดูกสร้างได้เร็วขึ้นได้ทันกับการทำลายกระดูกจะได้ไม่พรุนแล้วก็จะ ช่วยดูแลเกี่ยวระบบการย่อยที่กระเพาะได้ดีขึ้นเพราะนั้น ถ้ามีผล ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อกินอาหารไม่ค่อยย่อยตัว Pollitab นี้จะช่วยดูแลเรื่องระบบการย่อยที่กระเพาะเพิ่มขึ้นและสิ่งสำคัญคือวิตามิน B1 B3 จะดูแลเรื่องระบบประสาทส่วนกลางได้ดีเพราะนั้น Pollitin จะทำให้ระบบประสาทส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นหู ตา จมูกนะสายตาก็จะดีขึ้นนะไม่ฝ้าฟางหูก็จะไวขึ้นเพราะฉะนั้นทางอเมริกาเขาจะเอา Pollitab เนี่ยไปขายพวกนักกีฬา เพื่อให้ระบบการทำงานของระบบประสาทได้ดีขึ้นเพื่อจะแข่งชนะนะเพราะฉะนั้นเราสามารถให้คนทั่วไปทานได้ไม่จำเป็นต้องคนป่วยนะครับ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ